สวัสดีครับ กลับมากับรายการ P C G Tv Pro Cash Gaming นะครับ ก็อันนี้จะเป็นเกมออนไลน์ของ Steam เกมหนึ่งนะครับ เกมชื่อว่า CrimeCraft Gangwar นะครับ คนก็เล่นเยอะอยู่มั้ง นะครับ เกมนี้แหละครับ นะครับ ก็ล็อกอินเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะมาเล่นด่านเชี่ยเนี่ย โอเค ผมสตาร์ทเกมครับ ชื่อ winrocker นะครับ แม่งร็อก นี่ครับคือนี่คือตัวผมนะครับ เนี่ยเอ๊ะ โอเคแล้วก็ไฟไฟเลยนะครับ เอ่อ โอเค เอ่อก็คัดไปก่อนนะครับลบ นี่คือตัวผมนะครับก็ นี่เล็งเอ้ยเชี่ยอะไรวะ อู้ อะไรวะ พ่อมตายเหรอ โอ้ยเหี้ยเอาตายห่าเอ้าตายหรือเกิดใหม่ งง อ๋อกลับมาละ เกมนี้ก็ ผมจะ เล่นแบบโปโปหน่อยนะครับก็คือ คุณอาจจะคิดว่าผมกากก็ได้เออเพราะผมเล่นแบบ ไม่ได้ขนาดนั้นอะ แต่ฆ่าแม่งได้แล้วกัน เอ้ยตกโช เชี่ยเพื่อนเราตายไปแล้ว เฮ้ย เอาอีก โดนมีดฟันจากข้างหลังอะอีห่า เอ้ยเกิดมาละ แล้วก็กดมีดกด E นะครับวิ่งเข้าไปวิ่งวิ่งกดชิป ก็วิ่งกด E จะเป็นมาลีนะครับ ตายเพื่อ จะวิ่งไปฟันแม่งสักหน่อยฮะ นะครับก็เกิดมาอีกรอบนึงแล้วครับก็รู้แล้วใครตายใครไม่ตายใครรอดใครไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เราจะขึ้นไปอัดกะหรี่กันต่อนะครับ อุ้ยเหี้ย กูชักเสียวซะแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ยมาจากไหนมาจากไหน นั่งไว้เลยสัตว์นั่นไง โดนกูหลอกแล้วเฮ้ย กูโดนแม่งหลอกกูโดนแม่งหลอกโอ้ เออ เชี่ยนี่ใครเนี่ย sniper กากเลยห่าเอ้ย เกิดใหม่แล้ว เฮ้ย ว้า เหี้ยทำไมวันนี้กูกากจังวะวันอื่นแม่งชนะอ๋อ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  มาละมาละ ไม่กลัวอะไรอีกต่อไปกูมีปืนใหม่ เอ้ย กูฉันไม่กลัวแกแล้ว เฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยทำไมแม่งเจ็บเจ็บ เฮ้ยถึง โกรธมีดฟันหนีไอ้มาริเคียว เฮ้ย ฟันแม่งฟันแม่งเหี้ย เอ้ยวิ่งไปเลยเพื่อน ฉันเป็นกำลังใจให้นาย โอเค เกิดมาเอ้าอะไรวะ โอเคเราก็เดินไปต่อไปแล้วนะครับ เอ้ยอะไรวะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย พ่อหมอโดนกูหลอกแล้วเออ ห่านี้โง่มันไร ชิงกระโดดฟันเล่นๆนะครับ เอ้ยเชี่ยนี่ ใจหมดไอ้ห่า เกมนี้ก็จะไม่มีเล็งเหมือนเคาน์เตอร์นะครับหรือว่า อื่นๆแต่อันนี้ก็ยังมันๆอยู่มั้ง ไม่มั่นใจในตัวเองนะครับเพราะเดี๋ยวกลัวโดนด่า ก็ จะไม่ทำอะไรโง่ๆอย่างนี้แล้วเฮ้ยที่ผมอยู่ในฐานมันแล้วเนี่ย เออเนี่ยกูมาดักตรงฐานแม่งเลยเนี่ย เฮีย ให้กูลงไปอื้อ เฮ้ยเออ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 อะไรอะไรนุ่มนวลจังเลย อีเหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย What the hell What the f อีเหี้ยนั่นไงกูเห็นศัตรูแล้ว ชิง ชิงเอ้า เฮ้ยไอ้ห่า เหี้ย โอ้นี่มึง ไอ้เพื่อนกูจัดการยิงอยู่ กากเลย นะครับพูดแล้วก็มาเลย ไม่เห็นต้อง auto respawn เราก็มาเองได้นะครับเราไม่ต้องพึ่งอีกาก โอเคแล้วเราจะปาระเบิดปาระเบิดไงนะ อ๋อผมเลเวลแรกๆอยู่ยังไม่มีระเบิดให้ปานะครับเกมนี้ก็จะเน้น เล่นพวกออนไลน์อย่างเดียว อีเชี่ยนี่ใครก็ไม่รู้ครับ ชิงกากเฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ยกระโดดมีฟันแล้วไม่ตาย เฮีย อะไรแล้วมึง คนภาษาอะไรวะอ๋อนั่นน่ะกูเห็นแม่งโดนยิงอยู่ แปลกเลย no no เอ้ยเพื่อนสู้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเป็นกำลังใจให้หน่อย นี่ครับก็ผมนอนตายอยู่ข้างๆศพแม่งเอ้า เฮ้ยมันมีใช้เออว่าเติมเลือดลืมเติม โอ้โหสู้ชีวิตครับแม่งเออกูมาเกิดมาละ กูต้องบูเว้ยกูเป็นแม็กบู เฮ้ย ชิงแหวะ เฮียตายบ่อย กูไม่แพ้แล้ว แรงกากเอ้าไอ้ห่ากากเอากูก็คือกากนั่นแหละ กูอินดี้กูรับไม่ได้ เกิดมาละไอ้สัตว์เอ้ย เอ้า ยิงหัวยิงหัวสุด ยิงหัวชิง เอ้าหายไปไหนวะ เมื่อกี้แม่งยังยิงเล่นกับกูอยู่เลย นั่นนั่นนั่น เกมนี้จะมีข้อเสียก็คือ ก็คือยิง headshot ไม่ตายเนี่ยคือข้อเสีย กูยิง headshot แม่งสามนัดถึงตายอ่ะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิงไอ้สัส แก้ตัวแก้ตัว เฮ้ยอะไรวะ เออตาย แม่งเอามีดฟันกูหรือนี่เมื่อกี้เอะพ่อเอะพ่อ ใช้อะไรอ่ะขอใช้ด้วยดิ เอ้ยอะไรวะ กูฆ่าไปไม่กี่ตัวเอง จงรอดกลับมานะเพื่อน ไม่อะ แซดแซด ไอ้แซด เลดี้ พวกป๊อต เฮ้ยเฮียมันใช้โปร มันใช้โปรแว็บ กากเอ้ย กากอ่ะกากเอ้ยสัตว์ ทำเฮียอะไรไม่ได้ต้องทำโปรนะ เดี๋ยวมึงเอ้ยตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย พ่อตายเหรอ หยุดนี่ อันนี้มีชำระแน่ จำได้แล้วแม่งอยู่ตรงไหน แบง ไอ้สัตว์ มึงชนะกูบ่อยเกินไปแล้วนะเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวเลิกแค้นเลยฮะ เครียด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  เฮ้ย วิ เฮ้ยมีชั้นสองด้วย นั่นชั้นสองเหรอเนี่ยนั่นชั้นสอง เนี่ยแล้วก็ขึ้นชั้นสองของจริง จะไม่เห็นไว้ เฮ้ยสัตว์มันไงสัตว์กู กูบอกแล้วเดี๋ยวมันเห็น อ่ะมาเกิดใหม่อีกครั้งละ นี่อะไรวะปืนอะไร คือเป็นพวกปืนกากแน่เลยเฮ้ย โดนกูหลอกไอ้สัตว์โบชิงชิงเอ้ย รอดรอดรอดไหมเนี่ย กูใช้ไวอาก้า Limited Edition อีอี ชิง ชิง เฮ้ยกูต้องได้คะแนนด้วยดิเมื่อกี้กูฟันมันอ่ะ เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งนาทีเหี้ย เหี้ยแล้วเหลืออีกหนึ่งนาที เอ้ยอะไรอะไร พ่อมตายพ่อมตายพ่อมตาย ฟันแม่งเลยฟันแม่งเลยเฮ้ยฟันแม่งเลยเฮ้ยฟันแม่งเลย เฮ้ยฟันแม่งเลยเฮ้ยฟันแม่งเลยทำไมกูอยู่ในกลุ่มศัตรูชึงชึงชึงกูต้องฆ่าเหี้ย ไอ้สั เหลือ เหลือเวลาอีกสามสิบสี่นาทีเอ้ยไม่ใช่สามสิบสี่วินาที เปลี่ยนปืน เมื่อกี้ตายตรงนี้นี่หว่า ตายซะเถอะมึง เฮ้ยทำไมกูยิงมึงไม่ตายไอ้เกียนไอ้โกงไอ้กากไอ้โป้ ต้องแก้แค้น มึงยิงไม่ตายเหรอฮะ มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอมึงคิดว่า อืม พวกกากยอมรับเออกูฆ่ามึง เฮีย เย้ได้ที่สองฆ่าเจ็ดตัวตายหกสิบเอ็ดเอ้ยใช่ป่าวะอ๋อได้คะแนนหกสิบเอ็ด มากกว่าอีกะหรี่ดำๆข้างล่างเลยอะ แม่งสุดยอด ไอ้หานี่อะไรเนี่ย exit เดี๋ยว นะครับก็เสร็จแล้วครับก็จะมีให้เลือกว่า เป็นตัวไหน เอ้ยอันนี้กูอัปเกรดได้ไหมเนี่ย คือจะเป็น ทหาร sniper แต่กูอยากเป็น chain gunner กูนี้ ก็คือยังเอาไม่ได้นะครับเอ้ย โอ้โหเยส chain gunner เนี่ยไอ้ห่ามีปืนไฟด้วย อืมหน้าตาแม่งหล่อว่ะ ดูกู มันไรอ่ะ อืมอืม chain นี่อะไรวะ chain gunner เดี๋ยวอ๋อกูว่ายิงแม่งไม่ตายแม่งมีนี่เอง electric มันชุดเกราะ อืมเจริญเกินไปแล้วมึงแค่นี้แหละ